ฮะ
ความสิตกอยู่หันดอกบ้านได้คัดได้หยัง ขอหักสิบ่ได้เมีย ก็สิได้เห็ดไหม เอาแม่แก้วลงน้ำแน่คอนเทนต์ อืม
ส่งไปให้อีแม่
เอออีแม่เป็นหยังอีแม่เราซื้อหนู
แต่ละ
อีแม่หนู มึงย่าย้ายไปหามันเด้อ
เออเอออืม
เอาคือเก่า
บ่แม่บ่ไปหามัน
เอ๊ะ
นี่เด้
อืมอวยไป
เว้าแงบๆอยู่เนี่ย
อวยไปเบิดแล้วล่ะ
บ่แม่นดอกหนูบ่แม่นแม่
ที่มีอันตัวน้อยบ่ติดต่อเหลือบ่ เขาก็จังสิอยากได้ตัวแซมเนี่ยแหละ
นี่เอ๊ะนี่
เด้เออเออ
สอง
หันไว้ให้หลายๆที่เขาเฮ็ดตัวแซมสิก็ดีอ่าแล้วเก็บกล่องไปไว้แล้ว
นั่น
ฮะ
ถ้าบ่ใส่เสริมมันสิล้านเด้
ยังว่าเขาว่านี่ล่ะ
เออนี่นี่
เออ
ได้ไว้นี่จากนอนแล้ว
เอาไปเขาหันให้ได้นะเดี๋ยวเอาไปไว้ ได้ตัวแซม
ซ้ำซ้ำใครข้าเจ้าว่าถ้าได้เมียน่ะ
แมนซ้ำพระเจ้าว่าได้เมีย
ให้ไปหาแม่หนู
ได้ไว้นี่จากนอนบุรี
แดงน้อยๆแม่ทิพย์นางสลอยแสดงกับ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะเอามาเย่าไปใส่ตาตองคือ
เอา เอาเก็บหันไว้แน่วัน
เออ
ไว้ว่ามันลิงเหรอเนี่ย
อ่ามันบ้านได้แล้วข่อยคือบ้านได้ออกหลายแนวอยู่
ให้ให้อีแม่
กะสิเฮ็ดตัว